เบสคำสิงห์ตามเทรนด์เปิดตัวคนรู้ใจ ล่าสุดสาวเบสรักวนีคำสิงห์ได้มาเล่นเพลงที่ทำเอาเป็นไวรัลอย่างมากเลยทีเดียว กับการเต้นและดึงแฟนออกมา ซึ่งแน่นอนค่ะว่าสาวเบสรักวนีคำสิงห์ก็ไม่พลาดที่จะมาเล่นไวรัลนี้ด้วย ซึ่งแน่นอนค่ะว่าคนที่ออกมาไม่ใช่ใครที่ไหนแต่เป็นสาวจันจิจันจิราแฟนสาวของหนุ่มมาริโอเมาเลอร์ที่เกือบจะมาจูจุ๊บที่แก้มสาวเบสแล้ว แต่สาวเบสเองก็หลบได้ทันนั่นเองค่ะ โดยต้องบอกเลยว่าสาวเบสดูขาวออร่าขึ้นทุกๆวันจริงๆ แถมยังเต้นได้น่ารักทำเอาทุกคนใจละลายเลยทีเดียวค่ะสาวเบส และสุดท้ายทั้งสาวเบสและสาวจันจิเองก็ได้มาเต้นด้วยกันอย่างน่ารัก ซึ่งเรียกได้เลยว่ามองไม่เบื่อเลยทีเดียวค่ะ ดูคลิปวนไปหลายๆ ครั้งก็เพราะความสวยมีสไตล์ของสาวเบสนั่นเอง ตั้งแต่โสดก็ออร่าปังจริงๆนะคะสาวเบส ซึ่งงานนี้เองก็มีแฟนคลับมากมายเข้ามาชื่นชมเพียบอาทิ ถ้าดึงมาแล้วเป็นคนน้องนักขิดเลย อยากให้ถ่ายคลิปกับน้องนีโม่อีกจัง อยากให้ถ่ายกับนีโม่อีก เต้น TikTok กันอีก อยากให้ถ่ายกับน้องนีโม่ เราผู้นึกว่าจะมีเซอร์ไพรส์แอบดีใจเห็น TikTok กับหมูหวาน กับหมูหวานก็ชอบเต้นระเบิดเลย น่ารักจริงๆสองสาว น้องเบสแต่งหน้าแบบใสๆวัยรุ่นดี พาน้องมาทานข้าว แล้วเล่นแบบนี้บ้างสิเบส พี่สาวแสนสวยกับน้องสาวแสนซน เบสแต่งหน้าแบบนี้หน้าเด็กมากค่ะ คิ้วเป็นผู้หญิงใส่นาฬิกาเท่เลย น่ารักค่ะ กับพี่สาวก็เขินอยู่นะและอีกมากมายนั่นเอง ซึ่งแน่นอนค่ะว่าเป็นการกดดันให้สาวเบสแล้วว่าอยากเจอสาวเบสกับหนุ่มนีโม่อีกนั่นเองค่ะ ตอนนี้ก็ดูกับพี่สาวยังสาวจันจิไปก่อนนะคะทุกคน ขอขอบคุณเบสรักวนีคำสิงห์จันจิจันจิรา และนีโมจิรัก
ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องโหนข่าวดัง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ